สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2555 กับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณสุพจน์วิชัยค่ะ ส่วนข่าวเด่นที่นำมาให้ได้ติดตามกันในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องอนาคตอุบลราชธานีครั้งที่ 2 นะคะ และรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดค่ะ ได้ปิดล้อมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนทางด้านททท.สำนักงานอุบลราชธานีนะคะ ได้เผยถึงโครงการงานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาติประจำปี 2555 ค่ะ
ครับมาถึงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จำนวน2ที่นั่งจากโรงภาพยนตร์เนวาดาครับกับคำถามที่ถามว่างานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาติ มีศิลปินต่างชาติกี่ประเทศเข้าร่วมงานครั้งนี้ครับ มีช้อยให้เลือก2ตัวเลือกนะครับข้อ1 5ประเทศข้อ2 9ประเทศทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาตอบคำถามได้ที่ 045265111 ครับ
ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการอนาคตอุบลราชธานีครั้งที่ 2 ค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 13:30 น.พลตำรวจเอกดร.ชิดชัย วรรณสถิต อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการอนาคตอุบลราชธานีครั้งที่ 2 โดยมีนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี ในการจัดการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการตัวแทนภาครัฐตัวแทนภาคเอกชนและตัวแทนภาคประชาชนของจังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบทิศทางการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีในอนาคต ซึ่งจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมเสนอข้อคิดเห็นประเด็นการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีในการรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนในปีพ.ศ. 2558 และเพื่อที่จะได้นำข้อคิดและข้อเสนอแนะไปประกอบกับการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป โดยส่วนราชการต่างๆได้มีข้อเสนอประเด็นได้แก่การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 6 ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวัน การวางแผนให้มีถนนวงเวียนเลี่ยงเมือง การปรับปรุงระบบจราจรในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี การปรับปรุงภูมิทัศน์ การปรับปรุงระบบไฟฟ้า การปรับปรุงโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ การปรับปรุงท่าอากาศยานนานาชาติ รวมไปถึงการพัฒนาประตูเมือง การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การเตรียมพร้อมของบุคลากรเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และการผลักดันให้มีการลงทุนอุตสาหกรรมในจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมในอำเภอครั้งที่ 6 ประจำปี 2555 เพื่อเตรียมความพร้อมจัดงานแห่เทียนพรรษาและมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด วันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 9:30 น.นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมในอำเภอครั้งที่ 6 ประจำปี 2555 ที่ห้องประชุมเล็กศูนย์จำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายอำเภอทั้ง 25 อำเภอในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมการประชุม โดยในการประชุมได้มีการประชุมเตรียมจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2555 111 ปีลือเรื่องหุ่งเฮืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาคม 2555 มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเช่นเทศกาลศิลปะเทียนนานาชาติเมืองอุบลหลอมเทียนหลอมใจเยือนชุมชนชมการตกแต่งเทียนพรรษาการแสดงแสงสีประกอบเทียนพรรษายามราตรีและขบวนแห่เทียนพรรษาเป็นต้น และนอกจากนี้ยังได้มีการประชุมเกี่ยวกับการดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยรัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระเร่งด่วนและถือเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนในสังคมต้องร่วมแรงร่วมใจเร่งแก้ไขปัญหาอย่างยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อยุติสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด
ทางด้านพ่อเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเชิญชวนชาวอุบลราชธานีค่ะรวมใจใส่ผ้ากาบบัวต้อนรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2555 ค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2555 นายสุรพลสายพานผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับทุกภาคส่วนกำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2555 111 ปีลื่อเลืองหุ่งเหืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2555 โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเช่นเทศกาลศิลปะเทียนนานาชาติเมืองอุบลหลอมเทียนล้อมใจเยือนชุมชน ชมการตกแต่งเทียนพรรษาการแสดงแสงสีประกอบเทียนพรรษายามราตรีขบวนแห่เทียนพรรษาเป็นต้นทั้งนี้งานประเพณีแห่เทียนพรรษามีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสืบไป นายสุรพลเพิ่มเติมว่าจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนข้าราชการองค์กรท้องถิ่นองค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรกลุ่มและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมการภาคภูมิใจในผ้าพื้นเมืองผ้ากาบบัวแสดงความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของจังหวัดอุบลราชธานีตลอดจนประเพณีแห่เทียนพรรษา 1 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาคมนี้เพื่ออนุรักษ์ผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดให้ดำรงต่อไป
จังหวัดอุบลจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 9:30 น.นายประวัติ ลัทธิลม รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ที่ห้องประชุมศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชน และนายอำเภอทั้ง 25 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมการประชุม โดยก่อนการประชุมได้มีการมอบรางวัลให้แก่อำเภอที่ร่วมจัดกิจกรรม Challenge Day ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพประจำปี 2555 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา และมอบรางวัลให้แก่อำเภอที่ปฏิบัติงานดีเด่น ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุและป้องกันอุบัติภัย ในท้องถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา และนอกจากนี้ยังได้มีการประชุมเตรียมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2555 111 ปีลือเรื่อง หุ่งเฮืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ภูมิปัญญาชาวอุบล ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2555 ถึง 5 สิงหาคม 2555 เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย โดยจะมีพิธีเปิดงานเทศกาลแห่เทียนพรรษา และงานประติมากรรมเทียนนานาชาติครั้งที่ 7 ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2555 ที่บริเวณหน้าประรำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม
เทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะจัดโครงการครอบครัวสีขาวและชุมชนปลอดยาเสพติดสนองนโยบายของรัฐบาลหวังสร้างความร่วมมือร่วมใจให้ประชาชนช่วยกันดูแลและป้องกันภัยจากยาเสพติดในชุมชนค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 9 นาฬิกาที่โรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคีวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการครอบครัวสีขาวและชุมชนปลอดยาเสพติด เทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดโครงการครอบครัวสีขาวและชุมชนปลอดยาเสพติดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลด้านการปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มงวดและเพื่อเป็นการสร้างเสริมชุมชนให้เข้มแข็งประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกลุ่มแกนนำอสมแกนนำครอบครัวแกนนำนักเรียนนักศึกษาต้องร่วมมือกันทำงานเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ยาเสพติดภายในชุมชนและโรงเรียนประสานงานกับหน่วยงานของรัฐบาลเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาลด้านการปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการดังกล่าวมีกลุ่มอาสาสมัครผู้ประสานงานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด 25 ตาสับปะรดเข้าร่วมจำนวนกว่า 230 คนซึ่งจะเป็นผู้ประสานงานให้ความช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาติดสารเสพติดไม่ให้กลับไปเสพซ้ำให้ได้รับการเยียวยาและบำบัดเพื่อให้เป็นคนดีคืนสู่สังคม
เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดสนธิกำลังปิดล้อมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 27 มิถุนายน 2555 เวลา 6 นาฬิกา นายวิชวัน สุนทรขจิต รองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุนทรประดิษฐ์แท่น ผู้กำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 พลตำรวจเอกสมานมุทาพร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอุบลราชธานี สนธิกำลังกับหน่วยปฏิบัติการนำกำลัง 100 นายนำหมายศาลจังหวัดอุบลราชธานีเข้าปิดล้อมหมู่บ้านเป้าหมายบ้านหาดสวนยาตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงเช้ามืดนี้โดยผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตรวจผู้ต้องหาครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายจำนวน 3 รายได้แก่นายวีรชาติบำเลอเดชอายุ 31 ปีนายสมคิดจันอ่อนอายุ 33 ปีและนายเรวัตใจวันอายุ 33 ปีของกลางยาบ้า 323 เม็ด รับสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาจากชายแดนด้านเขมราช นำมาจำหน่ายให้เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและคนทำงานกลางคืนนอกจากนี้ยังจับกุมผู้ต้องหาเสพยาบ้าได้ 6 รายจึงควบคุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.วารินชำราบจังหวัดอุบลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โรงเรียนเบญจมมหาราชนะคะจัดพิธีไหว้ครูศิลปะครั้งที่ 8 ค่ะพร้อมกับเปิดโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้เรียนศิลปะเน้นด้านการฝึกทักษะการกระตุ้นให้เด็กได้ค้นพบตัวเองค่ะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 8:30 น.ที่หอประชุมสุนีตรียางกูลศรีโรงเรียนเบญจมมหาราชดร.ประยงแก่นลาผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชเป็นประธานนำคณะครูอาจารย์นักเรียนโควต้าความสามารถพิเศษด้านศิลปะดนตรีไทยดนตรีสากลนาฏศิลป์ร่วมพิธีไหว้ครูศิลปะครั้งที่ 8 ซึ่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนเบญจมมหาราชกำหนดจัดขึ้นแสดงความกตัญญูต่อบุรพาคณาจารย์ทางด้านศิลปะดนตรีไทยดนตรีสากลนาฏศิลป์อีกทั้งยังเป็นการสร้างเสริมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบแบบแผนที่ดีงามเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษได้รับประสบการณ์ในด้านที่ตนถนัดและสนใจ สำหรับขั้นตอนในพิธีครูอาวุโสนำครูนักเรียนทำพิธีถวายเครื่องเซ่นไหว้อัญเชิญครูและบุรพาจารย์นักเรียนความสามารถพิเศษดนตรีไทยบรรเลงเพลงโหมโรงหลังเสร็จพิธีไหว้ครูดร.ประยงแก่นลาผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชประธานในพิธีได้เปิดโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้เรียนศิลปะโดยเน้นด้านการฝึกทักษะการกระตุ้นให้เด็กได้ค้นพบตนเองและปลูกฝังให้นักเรียนคิดอย่างสร้างสรรค์และรักในการค้นคว้า
ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดมหาวนาราม พระอารามหลวงนำนักเรียนร่วมพิธีไหว้ครูและมอบตัวเป็นศิษย์พระเจ้าใหญ่อินแปลง เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวศรีสุดาแถมสิริ หัวหน้าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นำคณะครูและนักเรียนจำนวนกว่า 100 คน ร่วมพิธีไหว้ครูที่อุโบสถภายในวัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงมุทิตาจิตแก่ครู และมีความกตัญญูรู้คุณแก่ครู ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติที่ได้อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นเด็กดี มีความรู้และเพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามที่ได้กระทำมาอย่างต่อเนื่อง นางสาวศรีสุดาแถมสิริหัวหน้าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดมหาวนาราม งานพิธีไหว้ครูนอกจากนี้เป็นการแสดงความเคารพกตัญญูกตเวทีต่อครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาของนักเรียนแล้ว ยังบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ไทยได้เป็นอย่างดี เนื่องจากประเพณีการไหว้ครูชาติอื่นไม่มี ซึ่งจะเห็นได้ว่านอกจากจะไหว้ครูแล้วนักเรียนยังเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีกด้วย จากนั้นเป็นพิธีการมอบตัวเป็นศิษย์พระเจ้าใหญ่อินแปง พระพุทธรูปปางมารวิชัยอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูสารกิจโกศล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เป็นประธานในพิธีรับมอบ พร้อมพรมน้ำมนต์ให้กับคณะครูและนักเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดโครงการงานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาติค่ะในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2555 ค่ะ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2555 ที่งานแถลงข่าวการจัดพิธีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2555 111 ปีลือเลื่องหุ่งเฮืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมอุบลบุรีรีสอร์ทอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวยุพาปานรอดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีได้เปิดเผยถึงกิจกรรมโครงการงานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาติในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาปีนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศและช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยเฉพาะด้านศาสนาและสังคมให้เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศการแกะสลักเทียนระดับนานาชาติได้เชิญศิลปินนานาชาติจาก 9 ประเทศได้แก่เกาหลี ญี่ปุ่น เนปาล ไต้หวัน ตุรกี โรมาเนีย เยอรมัน อาร์เจนตินา และไทย การสร้างสรรค์ชิ้นงานประติมากรรมเทียนนานาชาติไม่จำกัดกรอบแนวคิดการสร้างชิ้นงานประติมากรรมผสมผสานซึ่งจะใช้เทียนหรือขี้ผึ้งเป็นวัสดุหลักโดยผลงานจะนำไปแสดงเสริมกับงานขบวนแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากกิจกรรมดังกล่าวทางททท.สำนักงานอุบลราชธานียังได้จัดกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจ เช่นกิจกรรมทางด้านศิลปะ เยี่ยมชมศิลปินท้องถิ่น แกะสลักเทียนพรรษาในคุ้มวัดต่างๆ ตลอดช่วงเวลาจัดงาน ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2555 และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าที่ระลึกที่ผลิตจากเทียน และสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์
ชาวบ้านริมแม่น้ำมูลในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบกว่า 10 ครอบครัวตัดสินใจรื้อบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่และบางหลังใช้วิธียกบ้านให้สูงขึ้น เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาผู้สื่อข่าวจังหวัดอุบลราชธานีรายงานว่าจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมชุมชนริมฝั่งแม่น้ำมูลในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในปี 2554 แม่น้ำมูลมีระดับน้ำขึ้นสูงสุด 9.80 เมตร สูงกว่าตลิ่งประมาณ 3 เมตรทำให้ชาวบ้านในชุมชนหาดสวนยาเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบกว่า 10 ครอบครัวตัดสินใจรื้อบ้านหลังเก่าซึ่งมีทำเลที่ตั้งต่ำกว่าระดับน้ำท่วมให้สูงขึ้นอีกเฉลี่ย 2-3 เมตรสำหรับแบบบ้านดังกล่าวจะเน้นยกใต้ถุนสูงชั้นล่างปล่อยโล่งเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกเพื่อลดการปะทะของน้ำและเพื่อพักอาศัยได้ตามปกติแม้จะมีน้ำท่วมอยู่ด้านล่างของบ้าน โดยหน่วยงานด้านชลประทานจังหวัดอุบลราชธานีประเมินสถานการณ์ว่าปี 2555 ชุมชนสองฝั่งแม่น้ำมูลทั้งในเมืองและอำเภอวารินชำราบยังต้องถูกน้ำท่วมตามเดิมเนื่องจากเป็นที่ราบลุ่ม รองรับน้ำจากแม่น้ำมูลตอนบนและแม่น้ำชีและคาดว่าระดับน้ำท่วมปีนี้สูงไม่เกินปีที่ผ่านมาเพราะหน่วยงานได้เริ่มพร่องน้ำรวมทั้งทำแก้มลิงใช้แก้ปัญหาน้ำท่วมไว้ล่วงหน้าแล้ว นายบุญรอดบุญกิ่นชาวบ้านชุมชนหาดสวนยากล่าวว่าปี 2554 บ้านที่พักอาศัยถูกน้ำท่วมขอบหน้าต่างชั้นบนต้องอพยพหนีน้ำไปอยู่ในศูนย์อพยพนานกว่า 3 เดือนทำให้ความเป็นอยู่ลำบากเนื่องจากมีหลานเล็กๆที่ต้องดูแลปีนี้ตัดสินใจรื้อบ้านหลังเก่าที่น้ำท่วมทิ้งแล้วสร้างบ้านหลังใหม่ที่ยกพื้นสูงจากเดิมอีก 3 เมตรให้พ้นระดับน้ำท่วมคาดว่าฤดูน้ำหลากปีนี้ทางเข้าออกชุมชนคงถูกน้ำท่วมตามเดิม แต่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้ตามปกติเพราะพื้นบ้านยกสูงกว่าเดิมน้ำคงท่วมไม่ถึง แม้ไม่สะดวกสบายแต่ก็ไม่ลำบากเหมือนไปอาศัยอยู่ตามริมถนนที่จัดให้เป็นที่อพยพเหมือนปีที่ผ่านมา
การค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทยระดับภาคครั้งที่ 2 ค่ะในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2555 ค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2555 ที่บริเวณลานจอดรถสุนีทาวเวอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานี จัดงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทย ระดับภาคครั้งที่ 2 ในระหว่างวันที่ 28-30 มิถุนายน 2555 การจัดงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทยนั้น เพื่อช่วยบรรเทาภาระความเดือดร้อนของประชาชน เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย และให้ประชาชนผู้บริโภคได้มีทางเลือกในการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาถูกและเป็นธรรม รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโอท็อปมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น ภายในงานมีสินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ประจำวัน เครื่องหนัง เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าโอท็อปและผลผลิตทางการเกษตร ประชาชนสามารถมาจับจ่ายซื้อสินค้าธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทย และสินค้าโอท็อปจำนวนมากได้ภายในงาน
มาติดตามราคาอาหารสดวันนี้ครับ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ140 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ140 บาท มาที่ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละ75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ65 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ95 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ80 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ70 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ110 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ105 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ95 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ93 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ10 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ20 บาท
ติดตามสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ 40% ถึง 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ที่หาดคูเดือนะคะอำเภอเมืองค่ะดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:35 นาทีส่วนวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:30 นาทีค่ะ ต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอยอุณหภูมิอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกของประเทศความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสค่ะสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศความเร็วลมอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์อุณหภูมิอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสค่ะสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันตกของประเทศความเร็วลมอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเบทาโกรช็อปสาขาอุบลราชธานีถนนเลี่ยงเมืองตรงข้ามตะวันแดงเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.สนใจสั่งจองสินค้าโทร 0814593231 และ 0847935899 เบทาโกรเพื่อคุณภาพชีวิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการก่อสร้างคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดศูนย์บริการและให้คำปรึกษาทางด้านวิศวกรรมโยธาและสถาปัตยกรรมให้บริการคำปรึกษาด้านการทดสอบคอนกรีตการทดสอบมวลรวมผสมคอนกรีตการทดสอบทางด้านปฐมพีโกลศาสตร์การออกแบบเขียนแบบประมาณราคาและงานสำรวจพื้นที่สอบถามรายละเอียดได้ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีการก่อสร้างคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1718 วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพในสถานศึกษารับผู้สนใจเข้าอบรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหลักสูตรละ 20 คนระยะเวลาในการอบรม 30 ชั่วโมงเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เริ่มวันเสาร์ที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2555 ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีโทรศัพท์หมายเลข 045254654 ต่อ 15 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวัดชัยมงคลร่วมกับเครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักแผงบ้านเมืองรับอุปถัมภ์เด็กตามชายขอบเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าบวชเรียนฟรีสอบถามได้ที่ท่านพระครูจิตวิสุทธิยานคุณเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลหมายเลขโทรศัพท์ 0818782460 สำหรับผู้ประสงค์ร่วมบริจาคอุปกรณ์การเรียนสามารถติดต่อบริจาคได้ที่เจ้าอาวาส
ในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะกับคำถามที่ถามไปว่างานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาตินะคะมีศิลปินต่างชาติกี่ประเทศเข้าร่วมงานในปีนี้ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ2นะคะจำนวน9ประเทศค่ะส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับขอขอบคุณเนวาดารักคุณห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV ครับ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ